đi subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

เซ็นเจ้าคืแัดเน่ะพักไปดูลุงเมื่อกี้หัวสวยเลยักไปัไปขวาจบเลยหัวจบเลยอะไปซ้ายเขาสองสองบอกเลยเขาเตรียมรับเราอยูมาแล้วใชดาามลุงมึงจนี้หัว่ะ าฟ้าเยี่ยวขวาฟ้าเรเู้เยเราไปซ้ายงดทาซ้ายมีเฉยเราคนไยไปงามที่สุดไม่เสไม่เเอาดิทีนเมื่อมื่อ้โอ้ยูได้เลย